น้องจะแถมนะน้องจะแถมวิธีการยกกรอบหน้าให้ชัดขึ้นให้ตึงให้สวยตึงโป๊ะเลยใครจะเอาพิมพ์เอามา ถ้ายกกรอบหน้าใครจะเอาพิมพ์เอาเดี๋ยวน้องจะให้ท่ายกกรอบหน้ากับทุกๆคนเลยตอนนี้หน้าร้อนเผาดีมากแบบ ร้อนวิ่งเข้าลูกตาร้อนวิ่งเข้าตรงบริเวณช่วงนี้นะพอความร้อนมันเกิดขึ้นเลือดจะสูบฉีดไหลเวียนดีหน้าร้อนเผาความสาวสิบหก สิบเจ็ดจะกลับมาอีกครั้งเลยค่ะทุกๆคนนะอ่ะทีนี้วิธีการยกกรอบหน้าค่ะทุกๆคน พอเราทำจุดโคโรโนอิโดะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมีสองไม้ได้จะดีมากถ้าใครมีสองไม้ได้จะดีมากนะนี่ค่ะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะทุกคน ดูนะ ดึงขึ้นค่ะ ไปให้สุดค่ะ หนึ่งมันจะดังกรึดกรึดเลยนะมันจะทำให้มัดตรงนี้ที่มันเป็นปมปมค้างอยู่หลุดเลย นะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าตรงบริเวณนี้นะหนึ่ง สองสามสี่และห้าทุกคนสังเกตตานะหนึ่ง สองสามสี่และห้ากดนิดนึงนะหนึ่งสองสามสี่และห้า หนึ่งสองสามสี่และห้า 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 ดูค่ะสิ่งที่ทุกคนจะเห็นได้ชัดมากตอนนี้คือ คิ้วยกชัดมาก แน่นไปหมดเลยค่ะ นะคะอีกหนึ่งครั้งค่ะเริ่มจากจุดนี้ค่ะพอเรามาจบที่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ดันขึ้นไปค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามจะบอกให้ว่าตรงนี้มันคืออะไรสามสี่ห้าหน้าอมชมพูมีเลือดฝาดใช่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่และห้า ชัดมากที่เห็นได้ชัดเลย ตัวนี้สามารถกัวซาหนังศีรษะได้แบบนี้ นะสามารถกัวซาหนังศีรษะได้ค่ะอย่างนี้เลย ทุกคนแบบนี้ นี่ กัวซาหนังศีรษะแบบนี้ได้เลยทุกคน นี่ กัวซาหนังศีรษะแบบนี้นะได้เลย เขย่าเขย่าแล้วตรงบริเวณตรงนี้นะ เก็บกรอบตรงนี้ตรงขอบตรงนี้คือกรอบเส้นน้ำเหลืองท่อน้ำเหลือง เส้นพวกนี้เป็นทางเดินของน้ำเหลืองค่ะที่เราไปยกแบบเมื่อสักครู่นี้คือการทำให้ จุดใดที่มันเกิดการคั่งค้างบวมมันจะทำให้ตึงยกได้ชัดมากๆตื่นเช้ามาปุ๊บถ้าหน้าบวมปุ๊บเคลียร์เลย ตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถเคาะน้ำเหลืองแล้วก็โคโรโนอิโดได้ได้เลยทุกคนเนี่ย อ่ะ แบบนี้เลย มา